งโอง โอง ก็สวัสดีครับ ผมจ๊อดควายไทยนะครับ คอกที่ตั้งคอกควายก็หมู่บ้านภูเงินนะครับตำบลพระเพลิง อำเภอเขาฉกรรจ์นะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับ เช้านี้นะครับก็มา หลังจากปล่อยควายนะครับ ลงทุ่งเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะมาตัดหญ้า เพื่อจะไปสำรองให้เขานะครับ ให้เขาได้กิน ครับก็เดี๋ยวผมขอตัวตัดหญ้าก่อนนะครับ มา มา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  มา มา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  ก็หลังจากที่ไปตัดหญ้าให้ควายก็ จะเรียกเขามากินแบบนี้นะครับเขาก็ฟัง ภาษาคนรู้เรื่องนะครับ ควายฉลาดมาก ควายว่ายน้ำมา มากันละมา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  ตัวนี้ก็จะเป็นว่าความใหญ่ความสูงเขาจะประมาณไหนนะครับ มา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  ก็ เราจะปล่อยให้เขาเล็มหญ้าก่อนนะครับตอนเช้า แล้วก็เอาพวกหญ้าพวกนี้ครับที่ตัดมาเสริมนิดหน่อยครับ ควายพวกนี้เขากินแป๊บเดียวครับเขาก็อิ่มกันแล้ว ประมาณ2 ชั่วโมงครับ ควายที่คอกผมนะ
มาแล้วแม่คำ
ก็นึกยังไงถึงมาเลี้ยงควายเหรอครับก็ ผมมี ความอยากเลี้ยงนะครับตั้งแต่อายุ19 ปีนะครับผมเห็นแล้วมันมีเสน่ห์ดีนะครับ แล้วก็มาเจอ ใน YouTube นะครับพ่อควายใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นลุงเพชรเลยครับตัวแรกที่ผมรู้จัก นะครับของ ลุงติ๊กนะครับ ก็ ควายพวกนี้ผมก็จะนำมาใช้ พัฒนาเลี้ยงเป็นเชิงอนุรักษ์นะครับก็ อนาคตก็จะมีแบ่ง ให้พี่ๆน้องๆนะครับไปเลี้ยงกันนะครับ สำหรับคนสนใจอยากเลี้ยงนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับการเลี้ยงควายของผมนะครับ ก็ ส่วนมากก็จะเน้นหญ้านะครับหญ้า แหล่งน้ำนะครับ แหล่งน้ำที่นอน นะครับซึ่งแหล่งน้ำก็อยู่ข้างๆนี่ครับ ตรงนี้นะครับ ก็ ควายเหล่านี้ผมก็จะอนุรักษ์และพัฒนาต่อไปนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ พี่บ่าวโทนนะครับ ช่องอีสานบ้านนาพาเลาะนะครับ ที่ ให้โอกาสคอกควายเล็กๆ ได้มานำเสนอเกี่ยวกับการเลี้ยงควายนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ก็ ฝากไว้อย่างนะครับ ก็อย่าลืมดูแลนะครับ เรื่องสุขภาพของควายนะครับ ช่วงนี้ก็มีโรคนะครับ ลัมปีสกินนะครับ มาเกี่ยวกับพวกวัวพวกควายนะครับ ก็ อยากให้พี่น้องป้องกันกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ยินแล้วเตรียมพ่อกับแม่มาจอดปุ๊บพากันย่างมาเลยบัดนี้ มันขึ้นท้องไงไอ้จอยบอกมามามันก็เดินมา